พี่รัศมีธรรมวานได้มาเล่นน้ำคือจะดีเนาะ <laughs> สาวกรุงเทพอ่ะสาวกรุงเทพ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แม่พรจ้า สมพรพี่มาแต่ว่าแม่พรจะบ่อยู่เป็นชั่วโมงจ้า แม่พรก็จะอยู่จักครึ่งชั่วโมงพอให้หายคิดถึง ถึงได้พักหนึ่งแล้ว เออ ถึงแล้วก็พักผ่อน สวัสดีพี่ตาวัดจ้า น้องชุติมาค่อยหนาวเท่าไรเพราะกินข้าวแล้วบัดหนาวก็เดิมอีกพี่น้องเอ้ยหนาว หนาว ก็ยังดีที่บ้าน ถ้าเปิดตอนใดแม่พรก็เห็นอยู่ดอก น้องพิมพ์ก็จินอนหลับมิดอิมซิมแล้ว เราเป็นไข้ไหมอ่าแวงใหญ่หนาว บ้านน้องพิมพ์หนาวหรือเปล่าไม่รู้สวัสดีจ้านายแอดหมื่นล้านจ้าแม่พรสวัสดี สวัสดี น้องพิมพ์นอนสงสัยบ่สบายไหมบอกว่าปวดหัวเป็นไข้พักผ่อนอากาศหนาวแม่ชุอยู่กรุงเทพหนาวบ่น้องชุติมาสตวัดมา <laughs> นอนพักผ่อนนอนพักผ่อนอาบน้ำคุณแม่สมพรคนสวยนะ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่สมพรคนสวยเมื่อวานนึกว่ากินยาแล้วก็พักผ่อนพักผ่อนแม่พรนั่นสวัสดีครับแม่พรแม่พรถ้าบ่มี เอ ไอ ก็บ่มีแม่พรเนาะบ่มี Facebook บ่มีอะไรก็บ่มีแม่พรสวัสดีจ้าคุณครูพี่น้องๆเด้อขอบคุณแม่พรก็บ่มีอย่างหลายแม่พรขอลงไล่เด้อจ้าหายคิดถึงหายคิดถึงแล้วก็ว่าท่านได้เซาหนาวสายแล้วยังหัดดานนี่ยังหนาวอันคิดฮอดแล้วเลยออกมาจ้าจ้าขอตัวอาบน้ำป้ามันจะอาบได้ติคุณมนขอตัวอาบน้ำอาบเผื่อแม่น้องอาริรัตน์บอกว่าทำงานก่อนจ้าแม่เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณหลายๆน้องอาริรัตน์อ่ามีเวลาก็ทำงานไปเด้อผู้ใดมีงานมีการก็ทำเดี๋ยวแม่พรก็จะได้ลงแล้วอีกจักห้านาทีก่อนน้องชาธนงศักดิ์ตรีเมืองสองขอบคุณหลายๆจ้านมัสการจ้านมัสการไข่บ่ปากบ่ติ่งอยู่ อ่านเมื่อคืนอยากกินหวานไปหายากินก่อนเด้อน้องพิมพ์ นอนพักผ่อนหลายๆรอ แต่รวยมากๆสวัสดีในชาติสวัสดีในชาติ อันน้องพิมพ์เฮาไข่เด้อพี่น้องน้องพิมพ์เห็นพี่ๆน้องๆน้องสุวิมลแม่พรก็บ่เห็นแต่ว่าแม่พรก็เห็นแต่เราแม่พรไปเล่นบ้านเราอยู่แต่บ่เห็นมา ตะวัดฮอดจากโมงเมื่อวานนี่เออเมื่อเช้านี้ฮอดจากโมงไม่ใช่เมื่อวาน ในชาติสวัสดีน้องอารีรัตน์เด้อ แม่พรบ่เห็นนั่นยายประกอบเป็นเดือนแล้ว เออผู้ใดมีงานมีการกระทำเดี๋ยวแม่พรก็จะได้ลงแล้วอีกจัก ห้านาทีก่อน น้องชาติคุยกับแม่พรสองคำแล้วเพิ่นว่าเพิ่นปวดหัวไหล อันกินยาแล้วก็นอนน้องพิมพ์กินยาแล้วก็พักไปออกจ้า อ่านออกแม่พรขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ โอ้ยหลายคนเมื่อวานนี่ เออมีความสุขหลายอันน้องชุติมาเข้าได้บ่เนี่ยเมื่อวานตะวัดมาเล่นด้วย ตะวัดเจนินพี่รัศมีมูมีความสุขก็ไปเล่นบ้านนั่น พี่รัศมีธรรมวานได้มาเล่นน้ำคือจะดีเนาะ <laughs> สาวกรุงเทพอ่ะสาวกรุงเทพ เนาะทำนาสองครั้ง ภาคอีสานก็ยังมีทำนาสองครั้งอยู่เด้อ แม่พรแต่ครั้งเดียวก็บ่เอาดอก <laughs> เมื่อย <laughs> มาพูดคุยมาคิดถึง มาคุย มาคุยกับพี่ๆน้องๆมาแสดงตัวตน ว่าให้หาย <laughs> อันกับน้องไตแอดนี่ก็บ่ได้เห็นกันนาน เพิ่งได้เห็นกันพี่น้องเอ้ย แม่พรบ่เห็นถ้าตาวัดบ่มาก็บ่ได้ไป <laughs> บ่เคยไปจักเทื่ออยู่ใกล้ๆกันบ้านเขาอุดมสมบูรณ์และอันนั้นบ่ได้คือ ตาวัดนั่นล่ะ เราเป็นทุกอย่างของแม่พร ในชาติสวัสดีโอ้ยเซเมนเนอะเมื่อวานม่วนม่วนคือบ่มา สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีพี่ตาวัดจ้าไปถึงแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนหรือไม่อาบก็ได้ตาวัดแล้วบ่บ่บ่มักอาบยายนินมาหาแม่พรยายนินหนาวว่าซั่น <laughs> บ่คิดว่าจะหนาว หนาวได้สองวันน่ะหนาวเมื่อวานก็วันเนี่ยหนาว นอนพักผ่อนตะวัดตะวัดไป ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณ เอา เออ โอ้ยหลายคนเมื่อวานนี่ เออมีความสุขหลายอันน้องชุติมาเข้าได้บ่เนี่ย บ้านแม่พรอากาศหนาวพี่น้องหนาวเย็นเย็น หนาวคืออย่างก็มีฝนอยู่ทางไกลๆนี่ก็บ่ทันได้หายหนาว อัน พี่สาวตะวัด เพิ่นมาหาเกิดดีใจ ดีใจหลายบัดเขาไป สวัสดีจับมือกันเด้อพี่น้อง ถึงจิผ่านแล้วก็ต้อง จับ แม่พรก็ ผ่านแล้วล่ะจ้ะ ผ่านแล้ว มา น้องพิมพ์บอกว่าสวัสดีค่ะพี่พรแม่พรสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยบ้านบ่ได้ปิดบ้าน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า แม่พรจ้าสมพรพี่โอ้เมื่อวานแม่พรไปอันบ้านไหนนั่นก็ล้มแห้งคัก อันนี้อยู่บ้านแม่พรบ่มีล้มแต่หนาวพรแน่เด้อ แม่พรอาบแห้งดอก อาบแห้ง <laughs> อาบเผื่อแม่พรน้ำแน่ แม่พรอาบแห้งอยู่แถวฝั่งชีบ้านเพิ่นอยู่บ้านอะไรโนนข่า แม่พรก็ขนาดอยู่ใกล้ๆกันยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่เห็นกันเลย เนี่ย วังนึงนี่เห็นกันบ่อยบ่อยเห็นกันทุกวัน ในชาติกราบสวัสดีพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงตาวัดว่าช่างใช้เขินเขินน่ะก็บ่บ่รู้เรื่องเด้นั่นคักกินข้าวกินน้ำแห้งหนาวอ่ะน้องชุ กินข้าวแล้วกินน้ำแล้วก็ต้องหนาว พรบ่ได้สวัสดีดอก เขียนบ่ออก <laughs> อันนี้เราบอกชื่อเล่นแล้วเราชื่อครู อันเขามาก็ดีใจ ดีใจบอกซื่อๆดีใจหลาย น้องนุ่งมาหาตะวัดยายนินกับเทพแม่พรลืมไป น้องชุอยู่อุบล แม่พรลืมขอโทษน้องชุอยู่อุบลหนาวจ้าแม่นอุบพี่น้องๆเด้อขอบคุณแม่พรก็บ่มีอย่างหลายแม่พรขอลงไล่เด้อจ้า หายคิดถึงหายคิดถึงแล้วก็จะขึ้นตอนใดบ่เคยขาดน้ำใจจากพี่จากน้องตาวัดมาอีกแล้ว <laughs> แม่พรกำลังที่จะลงตาวัด นอนพักผ่อนเด้อนอนพักผ่อนในชาติเด้อผู้ใดมีงานมีการกระทำเดี๋ยวแม่พรก็จะได้ลงแล้วอีกจัก ห้านาทีก่อน น้องชาติคิดฮอด คิดถึงทุกคนมากเลยครับแมน อันตะวัดบอกว่าคิดถึงค่อยหนาวเท่าไรพอกินข้าวแล้วบัดหนาวก็เดิมอีกพี่น้องเอ้ยหนาว หนาวก็ยังดีที่ว่า อีหยังผู้ให้ทุกอย่าง <laughs> ได้เจอตะวัดเมื่อวานนี่ผู้ให้ทุกอย่าง ยังนอครับ <laughs> แม่พรอ่านบ่ออกข้างหน้า ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องกะกะบ่มีแม่พรคือกันล่ะ ขอบคุณในอ่าในชาติตะวัด อ่าน้องพิมพ์ ตาแอดหมื่นทอดบ้านแล้วตี ปวดหัวเป็นไข้อ๋อ กินยากินยาพัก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 นั่นแล้ว นั่นแล้ว นั่นแล้ว จอบก็บ่เห็นวันนี้จะไปเล่นบ้านด้วยดอก จอบหาก็บ่เห็นลูกสาวอาริรัตน์